ชาวราศีสิงห์ทุกท่านในช่วงของเดือนพฤษภาในช่วงของกลางเดือนไปหาปลายเดือนนี้นับว่าดวงของท่านจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆชาวราศีสิงห์นั้นจะหยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงนี้จะมีจุดเด่นที่ดีๆเพราะว่าในช่วงของวันที่สิบเจ็ดนี้จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีพฤษภจึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโชคมีลาภจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะไปสมัครงานอะไรหรือว่าท่านจะไปทำอะไรก็จะมีผลดีกับตัวของท่านงานที่ท่านทำจะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน งานที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจท่าน ชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดที่ดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีพฤษภนี้ชาวราศีสิงห์นั้นจะลืมตาอ้าปากได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านจะมีมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าท่านจะทำงานอะไร งานใกล้งานไกลงานหนักงานเบาก็จะมีความสุขมีความสนุกสนานเกี่ยวกับในเรื่องของการงานท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านก็จะมีบริวารมีลูกน้องมีคนให้กำลังใจท่าน อีกมากมายงานไหนที่ท่านติดขัดอะไรก็มีคนคอยมาบอกคอยมาช่วยเหลือ มาชักชงมาชักจูงให้ท่านนั้นได้มีความสำเร็จเกิดขึ้นถือว่าในเรื่องของการงานชาวราศีสิงห์นั้นจะไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านไม่ว่าท่านจะรับจ้างหรือว่าจะทำงานเป็นส่วนตัวก็แล้วแต่ในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองนั้นจะคล่องจะหาได้ง่ายหยิบจับอะไร ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ทั้งนั้นในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่ามีโชคดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเพราะว่าดวงชะตาฟ้าเปิด ให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ในช่วงที่มีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีความสำเร็จอย่างสูงนึกคิดอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการการงานก็ถือว่าดีโชคลาภก็จะมีตามมาเงินทอง ก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางบางคนได้ดิบได้ดีมีเงินมีทอง เป็นกอบเป็นกำบางคนร่ำรวยโดยที่เรียกว่ากระทันหันได้รับทรัพย์จับเงินก้อน บางคนก็ได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็มีในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะประสบกับสิ่งที่ดีๆทางนั้น ในช่วงของวันที่สิบเก้าจะมีดาวพระเสาร์อีกหนึ่งดวงโคจรโยกย้ายเข้าสู่ <coughs> ในราศีมีนอันนี้อีกเช่นเดียวกันชาวราศีสิงห์ก็จะมีความสำเร็จอย่างสูงทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะเป็นโอกาสดีเป็นโอกาสทองของท่านท่านจะลงทุนอะไร ก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันให้ท่านรีบลงทุนได้เลยการทำมาหากินถือว่ามีความโดดเด่นศัตรูคู่แข่งก็จะไม่มีในช่วงนี้เขาจะแพ้ภัยในตัวเขาเองเขาไม่อาจมากล้ำกลายหรือว่ามาต่อสู้ต่อกรกับท่านได้เพราะว่าดวงของท่านนั้นมีความแข็งแกร่งทำอะไรก็มีความสดใสมีความรุ่งเรืองในวันข้างหน้าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ ก็จะมีผลดีกับตัวของท่านทางนั้นมีคนให้การสนับสนุนรวมถึงเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้กำลังใจให้กำลังใจและมีการสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะเอ่ยปากอะไรทำอะไรในช่วงนี้จะไม่มีใครคัดค้านจะไม่มีใครขัดขวางท่านท่านจะทำได้อย่างที่เรียกว่าโดดเด่นเลยในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นภายในช่วงที่ดาวพระเสาร์นั้นเข้าสู่ในราศีมีนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมจะเกิดแต่สิ่งดีๆกับตัวของท่านทั้งนั้น ในเรื่องของการทำมาหากินท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาท่านบางคนนั้นเปิดร้านเปิดกิจการก็จะมีความรุ่งเรืองมีความโดดเด่นมีคนให้กำลังใจมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองก็จะไม่ขาดมือไม่ขาดกระเป๋าจะมีเงินหมุนเวียนสลับซับซ้อนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางคนนั้นมีถึงเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้บางคนก็เอาเงินไปต่อยอด ทำกิจการขยายร้านค้าหรือว่าขยายกิจการไปในวันข้างหน้าอีกมากมายในช่วงนี้บางคนนั้นก็มีคนภายนอกมาพึ่งพาบารมีมาพึ่งด้วยเรียกว่าดวงของท่านนั้นจะมีคนเข้ามาพึ่งพาอาศัยท่านในช่วงนี้บางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้เป็นเจ้าคนในคนอีกด้วยในช่วงของเดือนพฤษภาชาวราศีเมชาวราศีสิงห์นั้นก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงอยู่ในจุดยืนที่ดีหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างสูง ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนพฤษภาคม อันนี้จะมีดาวพระเกตซึ่งเป็นดาวที่โคจรเข้าไปสู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์จะมีการกระทบกระเทือนบ้างเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ ในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังถ้าพูดถึงว่าท่านทำงาน อะไรก็ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ ในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเซ็นสัญญงสัญญาเอกสารอะไรในช่วงนี้ต้องให้ท่านตรวจสอบดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะเซ็นลงไปเพราะในช่วงที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีกรกฎอาจจะมีการผิดพลาดจะทำให้ดวงของท่านนั้นมีการตกต่ำลงมาบ้างในช่วงนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่จะเป็นงานหนักงานเบา หรือจะเป็นงานเล็กงานใหญ่อะไรก็แล้วแต่ ในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคนก็ให้ท่านระวังในเรื่องของอารมณ์หรือในเรื่องของการพูดการจาอาจจะมีการพูดกระทบกระทั่งกันบ้างหรือบางครั้งบางคราวเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานงานส่วนรวมนั้นย่อมจะมีความคิดเห็นที่เรียกว่าไม่ตรงกันอาจจะอีกคนหนึ่งคิดไปอีกอย่างอีกคนหนึ่งก็คิดไปอีกอย่างจะทำให้งานของท่านนั้นมีการสะดุดหรือว่ามีการล่าช้าลงไปได้เพราะว่าในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภา จะมีดาวพระเกตนั้นเข้าสู่ในราศีกรกฎจึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีการ เปลี่ยนแปลงกันได้ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีสิงห์นั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายท่านอาจจะมีรายจ่ายมีหลายทางจะต้องจ่ายโน่นบ้างจ่ายนี่บ้างบางทีบางครั้งคนในครอบครัวอาจจะหาเรื่องหาราวมาให้เราเสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้ในเรื่องของการเงินให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีการใช้จ่ายนั้นถ้าหากว่าเราไม่ประหยัดเราไม่ออมชอมอาจจะเดือดร้อนในวันข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังในช่วงที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีกรกฎ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนพฤษภาคมนี้ท่านระวังไว้การคบคนอีกเช่นเดียวกันท่านคบใครก็ให้ท่านระวังไว้เพราะว่าเรารู้แต่หน้าไม่รู้ใจเขาเขาอาจจะ คิดไม่ซื่อตรงกับเราอันเรื่องการเงินการทองถ้าหากว่าคนแปลกหน้าหรือว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาขอหยิบขอยืมก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ให้ท่านไตร่ตรองดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจ ให้ไปในช่วงนี้อาจจะให้ไปแล้วท่านอาจจะไม่ได้คืนก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นให้ท่านตัดไฟเสียแต่ต้นลมการที่ท่านจะให้ใครเขาหยิบเขายืมบางครั้งเราบ่ายเบี่ยงได้ก็ควร บ่ายเบี่ยงไปก่อนเพราะว่าการเงินการทองนั้นไม่เข้าใครออกใครให้ไปแล้วก็ดีบางทีเราไป ขอคืนหรือว่าไปขอ ทวงอะไรนี่ก็อาจจะเกิดเรื่องเกิดราวกันได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ เรามาดูในด้านของสุขภาพและพรานามัยในช่วงนี้อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้บ้างเล็กๆน้อยๆบางทีบางครั้งนั้นเราอาจจะไปติดเชื้อมาจากที่อื่นให้ท่านระวังไว้การไปสังคมหรือว่าไป สังสรรค์อะไรกันในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะไปรับเชื้อมาจากผู้อื่นจะทำให้ตัวเรานั้นต้องเสียเงินเสียทองหรือว่าต้องไปพบหมอบ่อยครั้งเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ในเรื่องของอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมอาจจะมีการได้รับบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะไปโดนสิ่งของที่มีคมทิ่มตำเราอันนี้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้จะไปทางไหนก็ให้ท่านระวังของที่มีพิษหรือว่าของที่มีแหลมมีคมอะไรท่านระวังไว้และถ้าหากท่านใช้รถใช้ถนนก็ให้ท่านระวังไว้ด้วยจะเป็นการดีก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปของเราในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี